ไปวันที่สี่เดือนหก
ไปกี่ปีอะเจ้าคะ กี่ปีอะเจ้าคะ
สิบแปดปี
อื
กลับมา
ม
เดี๋ยววันที่สิบสามเดือนหน้าครบสิบแปดปี ไปสิบแปดกลับสิบแปด หมายถึงว่าครบสิบแปดปี ก็รวมเป็นสามสิบหกพอดี แล้วกลับมาตอนอายุสามสิบหกด้วย ปีสี่แปด
สี่แปด
วันนี้พอดีเลย แต่ว่า ปีสามศูนย์ไม่ทราบวันนี้วันอะไร วันที่สี่เดือนมิถุนาต้องย้อนกลับไปดู สามสิบหกปีที่แล้วนะ
ผมไม่เคยเลยนะ
โยมสรรเสริญเกิดแล้วนะ
โอ้
สามสิบหกปีที่แล้วอ่ะ ปีสามศูนย์น่ะ โยมสรณคมยังอยู่ไหนอยู่เลย ยัง ทะเลถลายอยู่แถวไหนอยู่เลยนะ
ใช่
ยังไม่เข้าวัดเข้าวามั้ง
ยังยัง
ปีสามศูนย์เนี่ยอาตมาอายุสิบแปดนะ
ร่าเริง
เกิดหนึ่งสองเนี่ย เมื่อเช้าลงมาหันไปดูรถที่จอด หน้าประตู อ้าว สองห้าหนึ่งสองพอดีเลย ปีที่อาตมาเกิดพอดี หันไปดูพอดีเลย แล้วก็ไม่ใช่รถกรุงเทพนะรถอุบลราชธานี
พระอาจารย์ไปวันพฤหัสบดีเจ้าค่ะ
วันพฤหัส
วันวันดีวันครู
สี่ สี่มิถุนาสามศูนย์
เจ้าค่ะ
สี่
สี่หกสามศูนย์
สามศูนย์
จูนประเทศเมียนมา
เวลาอะไรครับอาจารย์
นะ
เวลา
เอาเวลาเนี่ย เวลาเนี่ย อ่า บ่าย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  จำ จำไม่แม่น เพราะว่าตอนนั้น ไปขึ้นที่ดอนเมือง มีรูปถ่ายที่สนามบินด้วยนะ แต่ต้องหา ต้องหา ส่วนใหญ่รูปเก่าๆได้มาแต่มาจะเก็บเก็บไว้ มีหลวงพ่อเจ้าคณะยี่สิบห้า แล้วก็อาตมาทั้งสี่รูป แล้วก็โยมป่วยหุ้นโยมธรรมธีลาที่เป็นชาวปีนัง ชาวมาเลเซียที่ คอยดูแลเรื่องปัจจัยสี่ให้พวกอาตมาก็ไปด้วย ถ่ายข้างๆ บันไดที่จะขึ้นไปข้างบน ปกติเราไม่เคยไปอยู่แล้วไงสนามบินครั้งแรกในชีวิตวันนั้น ได้นั่งเครื่องบิน แล้วก็เป็นวันแรกที่ได้พูดภาษาบาลีที่ต่างประเทศ พูดไม่กี่คำหรอก <laughs> พูดคำว่า ภิกขุวาสามเณราวา เราเข้าใจว่าพูดแค่นี้ท่านเข้าใจ ท่านตอบมานะ ภิกขุไม่ยัง ก็คืออาจารย์ที่มารอรับ อาตมาเนี่ย มีสองรูป ตอนนั้นท่านก็ อายุยี่สิบสามกับยี่สิบห้าเอง ก็ยังหนุ่มๆนะ เราก็นึกว่าเณร ก็เลยต้องถามว่า ภิกขุวาสามเณราวา ไม่อย่างภิกขุนะ ท่านตอบดีมากเลยนะ
อืม
ก็เลยกราบท่าน แล้วก็รูปที่อาตมากราบท่านนะ ท่านก็เป็นอาจารย์สอนภาษาเมียนมาให้อาตมาด้วย แล้วก็สอนภาษาพม่าให้หนึ่งวิชาต่างหากในหลักสูตรด้วย แล้วก็สอน เอ่อ วิชา ธรรมสังคณีอัฏฐสารินี ที่เกี่ยวกับพระอภิธรรมในหลักสูตรของชั้นธรรมาจริยะให้ด้วยนะ วิชานี้อาตมาเรียนสามปี
อืม
วิชาเนี้ย ตกสองปีวิชาเนี้ย ส่วนอีกสองวิชาตกปีเดียว
อืม
ก็คือสอบทิ้งสามวิชาสามวิชาปีแรกตกหมดเลยนะ อาจารย์จำรูญก็ตก ตกแล้วก็กลับมาไงอาจารย์จำรูญอาตมาอยู่ต่อ ปีสองผ่านสองคัมภีร์ ปีสามจบ หลังจากนั้นก็ทำ ทำงานหลายอย่าง พอได้เป็น กรรมการออกข้อสอบประจำกรุงย่างกุ้ง เป็น เป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวนะ ในนิกายที่อาตมาอยู่ นิกายที่อาตมาอยู่เป็นนิกายธรรมยุทธ์ เป็นหนึ่งเดียวของ ของย่างกุ้งเลยแหละ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติรูปเดียวนะ <laughs> ไม่เคยมีชาวต่างชาติ ได้เป็นกรรมการออกข้อสอบ ก็เลยรู้กติกากฎระเบียบว่า สามารถที่จะ สอบต่อได้เลย อย่างอาจารย์จำรูญเนี่ย อาตมาก็เลย ลงชื่อให้ แล้วก็รู้ด้วยว่าควรลงชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์จำรูญมาก นั่นตราประทับ ธรรมาจริยะของอาจารย์จำรูญเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวนะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
นอกนั้นเป็นภาษาบาลี ภาษาเมียนมา เป็นอักษรเมียนมาหมดเลย ของอาจารย์จำรูญเป็นอักษร อังกฤษ
อืม
เพราะเรารู้ว่า ทำได้ไง แล้วก็เป็นชาวต่างชาติสอบ เดินทางจากต่างประเทศไปสอบโดยตรง สอบต่อได้เลยนะ ไม่ต้องมาสอบใหม่ เป็นการศึกษาที่มาตรฐานนะ
อืม
ไม่ต้องกลับไปสอบตั้งแต่ต้นใหม่ มันเป็นประโยชน์นะ ก็
ถูกไม่ได้
เมื่อเช้าก็ เมื่อเช้าก็ได้ลงในเฟซอ่ะพอดีหนึ่งปีเนี่ยมันจะมาโชว์หนึ่งครั้งใช่ไหม
ค่ะ
เรียกว่า ความทรงจำ
ค่ะ
ในเฟซ ตื่นเช้ามาอาตมาจะดูก่อนอื่นเลยนะว่ามันมีอะไรที่ควรจะแชร์ซ้ำไม่ได้แชร์ทุกอย่างก็ไปเจอที่ลงไว้เมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วลงไว้ก็มาเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นเข้าไปอีกแล้วก็จะมีรูปรูปถ่ายที่ถ่ายตอนที่กราบลารับโอวาทจากหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจารย์อาจอาสภมหาเถระรูปนี้อาตมาจะลงก่อนเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นรูปสุดท้ายที่รุ่นอาตมาเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายนะที่หลวงพ่อท่านส่งไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศภาษาที่เราเรียกกันเรียกเรียกว่าพระเณรใจสิงห์ทุกรุ่นที่หลวงพ่อท่านส่งไปเรียนจะเรียกแบบนี้แหละพระเณรใจสิงห์รุ่นอาตมาเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วอาตมาเนี่ยเป็นรูปสุดท้ายอายุน้อยที่สุดในรุ่นแล้วก็อยู่นานที่สุดกลับเป็นรูปสุดท้าย
อืม
ที่กลับเนี่ยไม่ได้อยากกลับนะแต่มันจะมันถึงเวลาต้องกลับก็เลยมันเหมือนกับว่ามีอะไรบังคับให้เรากลับแล้วก็แปลกมากออกจากวัดนั้นก็วันที่สิบแปดเลย
สิบแปดกรกฎา
ไปอยู่ก็สิบแปดปีอายุก็สิบแปดอะตอนไปอะ
อืม
แต่กลับมาในปีนี้เดือนหน้าก็เดือนหน้าวันที่สิบสามก็เต็มสิบแปดปีพอดีวันนี้เต็มสามสิบหกปีนะคือระหว่างวันไปพม่ากับวันกลับมาไทยเนี่ยถึงวันนี้ก็สามสิบหกปีพอดีกลับมาก็ตอนอายุสามสิบหกเลยปีสี่แปดอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะมันเกี่ยวเนื่องพอดีไงสี่หก
มะใช้มะมะยังใช่ไหมมะยังภิกขุเหรอเขาบอกท่านท่านตอบว่ามะยังภิกขุ
ภิกขุไม่อย่างไม่อย่างภิกขุมันได้ทั้งสองแหละแต่ว่าภิกขุไม่อย่างมันจะไพเราะกว่า
พระอาจารย์แล้วรุ่นก่อนๆพระอาจารย์ที่ปัจจุบันนี้มีท่านไหนบ้างหมายถึงรุ่นก่อนๆที่ที่ไปแล้ว
ไม่มีแล้วรุ่นก่อนไม่มีรุ่นก่อนรุ่นก่อนรุ่นอาตมาก็มีแค่สองรูปกลับมาหมดแล้ว
ไม่ หมายถึงว่าปัจจุบันหมายถึงที่ไปเรียนพม่าแล้วปัจจุบันนี้เป็นพระไทยยังอยู่ที่ไหนบ้างตอนนี้
ก็ถ้าศิษย์ท่ามาโอเนี่ยก็มีอาจารย์ประจักษ์
ไม่ไม่รู้จัก
ที่สอนกรรมฐานตานังเลนังแล้วก็อาจารย์มหาสมรักนี่รุ่นพี่สองรุ่น
อ๋อ
แล้วก็มารุ่นอาตมารุ่นที่สามหมายถึงในบรรดาศิษย์วัดท่ามะโอนะ แต่ถ้าศิษย์วัดมหาธาตุมีรุ่นเดียว รุ่นอาตมานี่แหละ รุ่นเดียวจบ แล้วก็เป็นรุ่นที่ไปสี่จบธรรมาจริยะสามรูป ไม่ไม่มีแล้ว พระไทยเราไม่มีแบบนี้หรอก มีรุ่นอาตมานี่แหละที่ไปในนามวัดมหาธาตุ แต่เราเป็นศิษย์วัดท่ามโอกันมา แล้วก็มาขอให้หลวงพ่อสมเด็จอ่านท่านส่งไปเรียน ถ้าไปกันเองมันไปไม่ได้หรอก สมัยนั้นยุคนั้น เป็นเณรด้วยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะ ทำพาสปอร์ตไม่ได้ ปกติอะ ต้องเป็นพระ ก็ต้องอาศัยหลวงพ่อสมเด็จก็เลยได้ไป ถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันนี้หรอก สอนไม่ได้หรอกหนังสือ เราได้ไปเรียนไปรู้มา พอเข้าใจในระดับหนึ่งเราก็สอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอานะ มาเริ่มกันนะ วันนี้ตัวอย่างที่สามสิบเจ็ดนะ ไม่ใช่สามสิบหกนะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอาเป็นว่าครบสามสิบหกนะ
ครบสามสิบหก
ก็เลยเริ่มสามสิบเจ็ด
อืม
แล้วดูเลขสิ หนึ่ง หนึ่ง สอง เลขศูนย์ สัพพินะ ตัวอย่างที่สามสิบเจ็ดเนี่ย สัพพิ สัพพิเนี่ยมี